สวัสดีครับ ผมพรรณธรพันธังคนดีหน้าตาดีเช่นเดิมครับผม วันนี้มีผลิตภัณฑ์เพื่อวางแผนการเกษียณสำหรับทุกคนครับ ที่ต้องอยู่ต่อไปอีกนานแน่นอนครับผมจำเป็นต้องวางแผนครับ กับแบบประกันครับ Samsung Smart บำนาญเพิ่มพูนครับผมตัวนี้นั้นชำระเบี้ยครับจนถึงอายุ 60 ปีครับอายุรับประกันอยู่ที่ 20 ปีจนถึง 55 ปีครับผมข้อดีของแบบประกันแบบนี้นั้นไม่ตรวจสุขภาพครับ ตรงนี้เราการันตีจ่ายผลตอบแทนหลังอายุ 60 ครับจนถึง 75 ปีครับ และยิ่งอายุนานยิ่งได้เงินเยอะครับผมตัวนี้เนาะจากตัวอย่างครับชำระเบี้ยราย 3 เดือนครับเพศหญิงอายุ 20 ปีครับชำระเพียง 1,900 บาทนี่ครับผมก็รับทุนประกันที่ใช้คำนวณบำนาญตอนอายุ 60 ปีที่ 100,000 บาทครับ ตอนอายุ 60 ปีนั้นก็ได้รับบำนาญคืน 18% ของทุนประกัน 100,000 ก็คือ 18,000 บาทครับ หลังจากนั้นทุกปีครับเพิ่มขึ้นปีละ 500 บาทจนถึงอายุ 90 ปีครับผมผลประโยชน์ทั้งโครงการนั้นสูงถึง 790.5% ครับผม และยังใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง 300,000 บาทครับ มาดูต่อครับกับตารางมูลค่ากรมธรรม์ครับ ในส่วนของมูลค่าเงินสดนั้นของเรายังโดดเด่นเช่นเคยครับผม จากตัวอย่างครับกรณีชำระเบี้ยเป็นรายปีมา 40 ปีครับ ปีละ 7,300 บาทน้ำเป็นเงินทั้งสิ้นก็ 292,000 บาทครับจะเห็นว่ามูลค่าเงินสดในตารางกรมธรรม์ปีที่น้องอายุ 60 นี้นั้นสูงถึง 409,800 บาทครับผมตรงนี้นั้นกรณีฉุกเฉินนั้นสามารถนำเอาออกได้ตลอดเวลาผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน Samsung Life Touch ครับด้วยตัวคุณเองครับง่ายๆแค่ 4 ขั้นตอนครับผมโดดเด่นการันตีผลตอบแทนแบบนี้นั้น แน่นอนครับ จำเป็นต้อง CF ในช่องแสดงความคิดเห็นตอนนี้เลยครับผมคีย์เข้าระบบอนุมัติอัตโนมัติทันทีที่เดียวครับ ที่แรกในโลกครับผม เพศชายครับ พิมพ์รหัส 60 บอยไม้ครับ พอพานครับ เลข 3 ครับชอช้างครับผม ตามด้วยอายุครับ เพศหญิง พิมพ์เลข 60 ครับ บอยไม้ครับ พอพานครับ เลข 3 ครับ ยอผู้หญิงครับ ตามด้วยอายุเช่นกันครับผมทุนประกันที่ใช้คำนวณบำนาญนั้น เริ่มต้นที่ 100,000 บาทครับผมชำระเบี้ยราย 3 เดือนครับ หากคุณลูกค้าสนใจก็ CF ใต้โพสต์ตอนนี้เลยครับผมที่นี่ที่เดียวครับ ที่แรกในอุตสาหกรรมประกันชีวิตโลกครับที่เพจประกันชีวิตลดหย่อนภาษีคุ้มครองทันทีครับ คุณลูกค้าก็แค่ ย้ายเงินจากกระเป๋าขวามาไว้กระเป๋าซ้าย เงินก็ยังคงเป็นของคุณลูกค้าเช่นเดิมครับผม